สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะก็อยู่ช่องของกังฟูน้อยนะคะ วันนี้พลอยก็จะมาเปลี่ยนสีผมกันอีกแล้วนะคะ จากที่ทำสีดำแล้วก็ข้างในออกสี แดง คือจริงๆอ่ะมันเป็นสีเทา แล้วคราวนี้เหมือนสีมันหลุดไปเรื่อยๆนะคะ ก็เลยว่าจะมาย้อมใหม่ทั้งผมทั้งหัวเลยนะคะ เราก็จะมากัดสีผมกันก่อนนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ กัดสีผมด้วยตัวนี้ก่อนนะคะ แล้วก็มันก็จะมีครีมบำรุง ไม่ใช่ครีมบำรุงดิ คือครีมที่ผสมกัน เป็นตัวนี้นะคะ คู่กัน ตัวนี้มันช่วยให้ผมอะ บำรุงผมด้วย แล้วก็ไม่ให้แสบหนังหัวนะคะ ร้อยเท่าไหร่นะเพียบ170 บาทนะคะ 170 บาท แล้วเราก็จะ กัดเสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็จะใช้ เป็นสี A27 นะคะ กับ A38 นะคะ ผสมกันนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าจะออกมาสีเป็นแบบไหนนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มขั้นตอนการกัดแล้วนะคะ กำลังกัด กับผม อันนี้ตามกล่องอ่ะ เขาบอกว่า ให้ทิ้งไว้ 35 นาที แต่คราวนี้ผมพลอยอ่ะ ลงสีดำ หนัก มากๆ เขาเลยบอกว่าให้กัด2รอบ ซึ่งพลอยจะดูก่อนว่าถ้าเกิดผมมันเม็ดสีส้มเยอะเกินไปอ่ะ ก็จะกัดอีกรอบนึง แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ส้มแบบส้มทองอ่ะ พลอยก็จะลงเลย ลงสียาย้อมเลย อันนี้พลอยก็ กัดไปรอบแรกนะคะ มันก็ ออกแค่นี้ แต่ข้างหลังอ่ะจะออกเยอะมาก เพราะว่าเดิมทีข้างหลังมันเป็นสีอยู่แล้ว เดี๋ยวเราจะมากัดรอบต่อไปนะคะ ตอนนี้ก็ย้อม เสร็จแล้วนะคะ มันจะออกเทาหรือมันจะออกดำวะ โอ้ และนี่นะคะก็คือสีที่ได้ คือผมยังไม่แห้งดีนะ ถ้าแห้งกว่านี้พลอยว่ามันน่าจะออกเทาน้ำตาล ตามที่แบบที่เราต้องการเลยอะ มันคือดีมากเลยนะ สวยนะ นี่จ้ะ ถ้าผมแห้งน่าสวยกว่านี้ อันนี้คือสีที่มันกัดขาว พอกัดขาวแล้วมันก็จะเป็นสีอย่างนี้เลย เฮ้ยวาซานสวยเนอะ รอให้ผมแห้งกว่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมา finish look กัน แล้วเดี๋ยวเรานะคะก็จะมาดูนะคะ สี ที่ออกแดดแล้วนะคะ จะเป็นยังไง เป็นจังซี่ เมื่อออกแดดแล้วนะจ๊ะ จะเป็นสีนี้นะจ๊ะ เมื่อแห้งแล้ว จากคลิปก่อนหน้านั้นคือมันยังไม่แห้งดีนะคะ ตอนนี้แห้งแล้ว แล้วก็ ผ่านมาอีก1วันแล้ว มันก็ สีเป็นอย่างนี้จ้ะ
ไม่ชอบเลยอะเวลามีคนมาเล่นกับความรู้สึกอะเฮ้ยนี่ไม่ใช่ของเล่นนะเว้ย นี่คือของอร่อย
I Motherfucker.